ใน Honkai StarRail patch 3.2 ที่ผ่านมาเนี่ย ในส่วนเนื้อเรื่องของน้องข้าวเนี่ย จะมี map อยู่ map หนึ่งนะผม ที่เป็นสวนดอกไม้ ทุกคนรู้ไหมว่าเราสามารถกลับไป map นั้นได้ คลิปนี้มีคำตอบครับ โอเค ในการที่เราจะกลับไป map สวนดอกไม้ในเนื้อเรื่องของน้องข้าวได้เนี่ย เราต้องทำ2อย่างให้สำเร็จครับผม 1 คือ achievement ลับของการเก็บแมลงให้ครบ แล้วก็2คือเก็บแมลงให้ครบทุกตัวนะผม เก็บแมลงก็จะมีทั้งหมด8 map เนาะ ใน patch นี้ก็จะมีตรงนี้เนาะ มีตรงนี้ มีใน map ทุก map เลย จะมีแมลงซ่อนอยู่ ให้เราเก็บแมลงของทุก map ให้เสร็จก่อนนะครับผม ก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรเลย แมลงของทุก map ให้เราเก็บให้เสร็จก่อนนะผม เคลียร์นี้ให้เสร็จเนาะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ achievement ลับนะผม achievement ลับจะค่อนข้างเยอะและยุ่งยากหน่อย แนะนำว่าค่อยๆทำไปนะผม achievement แรกที่เราจะมาแนะนำเลยเนี่ย คือ achievement ของ map นี้นะผม achievement ของ map นี้เนี่ยเป็นการจุดตัวบ่อน้ำนะผม ทั้ง4บ่อเนาะ ซึ่งก็คือบ่อน้ำตรงนี้นะผม บ่อน้ำจะมีอยู่ทั้งหมด4จุดนะผม ตรงนี้1ตรงนี้2ตรงนี้3แล้วก็ตรงนี้4นะผม โดยที่แต่ละบ่อเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลย วิธีการทำก็คือสมมุติว่าผมอย่างนี้นะ ผมย้อนกลับก่อน บ่อน้ำครั้งแรกจะเป็นอย่างนี้ ให้เรากดทำการอธิษฐานครับ แต่ละบ่อจะต้องได้รับสัญลักษณ์ตามที่กำหนด ถ้าเกิดไม่ได้ให้เรากด space bar ย้อนเวลากลับไป ห้ามกดรับคำอธิษฐานเด็ดขาดนะผม ไม่งั้นเราจะต้องรอวันต่อไป ห้ามกดเด็ดขาดนะครับผม รับพร ถ้าเกิดไม่ได้ให้กด space bar แล้วทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผม จุดที่1จะต้องเป็นรูปตาชั่งนะผม จุดที่2จะอยู่ตรงนี้นะผม อยู่ตรงกลาง จุดที่2ให้เป็นรูปกิ่งไม้แบบนี้นะผม จุดที่3จะอยู่บริเวณตรงนี้นะผม ให้เป็นรูปเครื่องหมายกากบาทอย่างนี้เนาะ ส่วนจุดที่4จะอยู่แถวตลาดนะผม ให้วาร์ปมา เลี้ยวซ้าย1ที ให้เป็นรูปถ้วยนะผม หลังจากนั้นถ้าทั้ง4ตำแหน่งนี้เนี่ยได้สัญลักษณ์ตามนี้แล้วนะครับผม ให้กลับไปหาตัวหุ่นรองเสื้อนะครับผม นางจะให้กล่องพร้อม achievement ลับ อันนี้อันแรกเนาะ แล้วก็ย้ำก่อนว่าถ้าเกิดจะทำอันนี้ได้เนี่ย ต้องเก็บแมลงในแบบนี้ให้ครบ 20 ตัวก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ quest ต่อไปกันเลย โอเค quest ต่อมานะผม quest ที่2 ให้เรามาที่เมืองปราการนะผม เคอร์นอสเนาะ ตอนนาตีนิรันดร์ให้เราลงจุด teleport นี่ผม จุด teleport ที่ลานประลองนะผม ลงมา หลังจากนั้นนะผมให้ทุกคนเปลี่ยนโหมดนะครับผมการเดิน เป็นเดิน แล้วกดเดินไปเรื่อยๆนะครับผมเดินไปเรื่อยๆเดินเดินเดินจนมาถึงบริเวณแถวๆนี้นะผม ถ้าเป็นปกติจะต้องเดินนะแล้วมันจะมี แมลงนะผมผุดขึ้นมานะผมเป็น cutscene โผล่ขึ้นมาเป็นแมลงตัวหนึ่งนะผมตรงนี้ นะผม ให้เราตอบคำถามมันนะผม ว่าดวงไฟมีกี่ดวงถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็น13ดวงน่าจะนะผม ผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมเอาภาพในวิกิมาแปะอีกทีแล้วกันว่าคำตอบต้องตอบอะไรนะผม แต่ว่าแมลงจะโผล่มาบริเวณนี้เนาะ ต่อมานะผม quest ที่3เนาะให้เรามาที่เมืองปราการนะผมสมรภูมิอาบโลหิตตรงนี้เนาะ มาที่ warp ประตูหลอมวิญญาณนะผม แล้วก็เหมือนเดิมครับ เราจะเดินเข้าไปกัน ผ่านประตูนี้ไปนะผมเข้าไปสู่ลานนะ เข้ามาลานนี้ หลังจากนั้นเนี่ย ให้เราเดินนะผม เดิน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  ถ้าเป็นปกตินะผมเดินตรงนี้นะผมจนมาสุด แถวแถวบริเวณนี้ นะผม ก็คือแบบเดินมาแล้วก็แบบเอาหน้าไถๆมาแถวๆนี้ มันก็จะมีแมลงอีกตัวนะผมโผล่ออกมาแล้วก็ตอบคำถามซึ่งเดี๋ยวคำตอบเดี๋ยวผมไปหาภาพในวิกิมาแปะให้ซึ่งผมก็จำไม่ได้ว่ามันตอบอะไร นะผมเราก็จะได้ achievement พร้อมกล่องอีกหนึ่งกล่องนะผม ต่อมาอันนี้น่าจะเป็น puzzle แรกๆเลยของ map นี้นะผมที่นี่หลายๆคนน่าจะยังไม่ปลดล็อกหรือหลายๆคนอาจจะทำไปแล้วนะผมให้มาที่ห้วงลึกแห่งชะตานะผมตรงนาตีนิรันดร์เนาะ มาที่ warp สุสานนะผม แล้วตรงนี้เนี่ยมันจะมีไอ puzzle ต่อภาพนะผมที่มันไม่มีอะไรอยู่บนหน้าจอเนาะ วิธีการแก้ก็อันนี้เดี๋ยวผมแปะวิกิไว้ให้ข้างล่างนะผมว่าแก้ยังไงเนาะ เราจะต้องทำตรงนี้ได้เราก็จะได้กล่องมาหนึ่งกล่องนะผมพร้อม achievement ลับอีกหนึ่งอันเนาะ โอเคต่อมาจะอยู่ใน map ของ ส่วน ยอดอรุณเมฆานะผมสภาครึ่งเทพเนาะ ให้เรามาบริเวณบ่อน้ำบ่อนี้นะผม มันจะมีตัวเลือก ให้แสดงความเคารพนะผม ในจุดนี้เนี่ยให้เราแสดงความเคารพ5โน้ตดนตรีนะผม โดยที่มันจะอยู่ตรงระหว่างตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะ โดยที่มันจะเป็น1 2 3 4 5ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนกันนะเดี๋ยวผมแปะภาพไว้ให้นะผมว่าเราต้องทำตามลำดับไหนแต่ว่าทุกครั้งที่เรามาตรงตำแหน่งเนี่ยก็จะมีคำว่า อธิษฐานเนาะ ข้างล่างตรงนี้ก็เหมือนกัน นี่ ตรงนี้นะผม จะมีตำแหน่งทั้งหมด3ตำแหน่งเนาะแต่ว่าเราต้องทำ5ครั้งนะผมตามลำดับที่ผมแปะภาพเอาไว้ เราก็จะได้กล่องมาอีก1กล่องนะผม โอเค quest ต่อมานะผมให้เรามาที่ ตัวแดนพยากรณ์ศักดิ์สิทธิ์นะผม ลง warp มาตรงเส้นทางสักการะตรงนี้เลยนะผม และให้เราเลี้ยวนะผมเลี้ยวซ้ายมาลงลิฟต์ตัวนี้นะผม ลงไปข้างล่างเลย โอเค หลังจากลงลิฟต์มาแล้วนะผมให้เราหา แท่นควบคุมมือนะผม แท่นนี้เนาะ โอเค แล้วก็บินออกมาครับบินออกมาชนขอบตรงนี้เลย โดยที่ ช่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้นะผมว่าช่องไหนเป็นตำแหน่งไหนนะผม เราต้องเรียงเลขนะผม3 1 4อะไรสักอย่างน่าจะเป็นค่าพายถ้าผมจำไม่ผิด นะผม ให้เรา เอามือเนี่ย บินทะลุเข้าไปนะผม ตามลำดับ บินทะลุบินทะลุยังไงก็ได้นะผมบินซ้ายบินขวาก็ได้แต่ว่าบินทะลุแบบนี้นะผม ตามลำดับตัวเลขที่เดี๋ยวผมแปะเอาไว้ให้นะผมแล้วเราก็จะได้กล่องมาอีกหนึ่งกล่องนะผม โอเคต่อมาจะเป็น quest ที่ค่อนข้าง ยาวนิดนึง quest นี้ผมอาจจะไม่ได้วิ่งให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแปะวิกิไว้ข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวขึ้นภาพไว้ให้นะผม เป็น quest ที่เราต้องทำลายรูปปั้นหินนะผมทั้งหมดประมาณ3ตัว นะผมตัวแรกมันจะอยู่แถวๆบริเวณนี้นะผม ส่วนตัวที่2เนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปข้างในนะผม ตรงที่มันเป็นบ่อบัว นะผมแล้วก็ตัวที่3จะอยู่แถวๆหุ่น ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะ วิธีการทำไว้ในข้างล่างนะผมแล้วก็แปะภาพไว้ให้ดูเนาะอันนี้ผมอาจจะไม่ได้พาเดินนะผมเพราะว่ามันค่อนข้างซับซ้อนนะฮะ แล้วก็มาถึง quest สุดท้ายนะผมของตัว วิธีการปลดล็อกเนาะ ให้เรามาที่ map สเตเซียนะผมเมืองกระดูกมังกรเนาะ map ที่เรามาเจอกับมังกรของน้องข้านะผม teleport มาตรงนี้เลยก็ได้ครับ แล้วเราก็วิ่งออกซ้ายมา วิ่งออกซ้ายวิ่งขึ้นขวา ทะลุ monster ตรงนี้ไปเลยนะผม ครั้งแรกที่เรามาตรงนี้เนี่ยมันจะมีแมลงนะผมอยู่ตัวนึง นะผมให้เราทำ quest ของแมลงตัวนี้ไปก่อนเนาะตาม quest ไปเลย หลังจากนั้นเนี่ย พอเราทำ quest 3-4 รอบแล้วเนี่ย quest มันจะเป็น quest ที่ ให้เรามาแก้ puzzle ตรงนี้ใช่ไหมเสร็จปั๊บเราจะออกมาห้องนี้พร้อมได้ของ ทำอย่างเงี้ยจนกว่าแมลงจะหายไปครับ จนรอบสุดท้ายเนี่ย มันจะเป็น puzzle in ของตัว quest ละ ก็คือให้เราเนี่ยดันลูกบอลนะผม อันนี้คือผมทิ้งลูกบอลเอาไว้แล้วเนาะ โดยที่ลำดับการเรียงลูกบอลเนี่ย จะเป็นอย่างนี้ คือเราสามารถ ใช้ในการสไตล์ตรงกลางได้ใช่ไหม ให้เรามารับไอ้นี่ตรงนี้ อันนี้คือเมื่อเรา set up บอลเรียบร้อยแล้วนะ ให้เราไถลูกขวาครับหนึ่งที หยุดในตำแหน่งนี้ก่อน แล้วก็ถ่ายอันนี้มา หยุดในตำแหน่งนี้ ถ่ายอันนี้มา หยุดในตำแหน่งนี้ แล้วก็ถ่ายอันนี้มา หยุดในตำแหน่งนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะผม ถ้าผมจำผิดขออภัยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ถ้าเกิดมันผิดนะผม แล้ว เจ้าผู้จอมโจรนะผม จะพาเราไปหาห้องลับอีกห้องหนึ่งนะผม เราจะได้ quest อันนี้ก็จะเป็น quest สุดท้ายนะผม หลังจากนั้น เมื่อเราได้ quest ทั้งหมดนะผม ให้เรามาที่ ตัว warp หอคอยจันทร์คู่นะผม จะมีประตูปรากฏอยู่ตรงนี้นะผม อันนี้คือประตูเข้าสู่ ตัวทุ่งดอกไม้ของความทรงจำนะผม เราก็เข้าไปได้เลย เราก็จะมาโผล่ที่ map นี้อีกรอบนะผม โดยที่ map นี้จริงๆก็ไม่มีอะไรนะผม ไม่มีอะไรให้เก็บ ไม่มีอะไรให้ทำเลยนะผม มีแค่ผลึกความทรงจำนะผม ที่ น้องข้าวนะผมอยู่กับ ตัว ผมจำชื่อน้องไม่ได้ <laughs> ผมจำชื่อน้องอีกคนไม่ได้ เขาชื่อน้องชื่ออะไรนะ ไซอะไรสักอย่าง นะผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมหวังว่าทุกคนจะ ลองเอาน้องข้าวใน ID ทุกคนนะผม กลับมาถ่ายรูปตรงนี้อีกครั้งนะผม ถ้าใครอยากถ่ายเนาะ ส่วนตัวผมไม่มีก็ฝากทุกคนไปถ่ายกันด้วย โอเคครับผม ขอบคุณครับการรับชมคลิปนี้ครับผม คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ